ครับข้อที่ 68 นะครับ จากข้อที่ผ่านมาจงหาแรง F ที่พอดีทำให้วัตถุขยับขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูข้อที่ 67 นะครับ ตรงนี้ จากข้อที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้เขาจะเปลี่ยนแค่คำว่าขยับขึ้นนะครับ แต่ข้อนี้เป็นขยับลงนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เราจะสลับกันแค่ตรงนี้นะครับ เมื่อวัตถุตรงนี้เราขยับขึ้นนะครับ ตรงนี้เราขยับวัตถุขึ้นนะครับ ทีนี้ตัวที่จะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จากตรงนี้ขยับลงตัวของแรงเสียดทาน มันสวนทางก็คือทิศทางลงนะครับ ทีนี้พอวัตถุมันขยับขึ้น ตัวของแรงเสียดทานตัวนี้นะครับ มันก็จะสวนทางกับทิศทางของวัตถุนะครับ ตรงนี้มันจะมาคนละด้านนะครับ ฉะนั้น ตรงนี้นะครับ เมื่อมันขยับลงนะครับ เราจะขอแก้ข้อนี้เลยนะครับ ก็คือลบ F นะครับ ตัวของแรงเสียดทานนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ มันมีทิศสวนทางขึ้นลงออกนะครับ เราก็จะเขียนแรงเสียดทานใหม่นะครับ ตรงนี้ วัตถุมันขยับขึ้นนะครับ แรงเสียดทานก็จะมีทิศลงนะครับ ตรงนี้ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ แรงเสียดทานของเราตรงนี้ ทีนี้นะครับทุกอย่างนะครับ มันจะมีค่าเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้ยกเว้นนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวของ F ขึ้นกับ F ลงตัวนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวของ F ขึ้นของเรานะครับ ตอนนี้ F ขึ้นของเราจะสังเกตเห็นว่ามีแค่ตัว F ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ ส่วน F ลงนะครับ F ลงของเรานะครับ เราจะสังเกตว่าจะมีแรงเสียดทานนะครับ กับตัวของแรงดึงที่มันดึงลงนะครับ ตรงนี้ มี2แรงนะครับ ฉะนั้นเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นนะครับ เราก็จะลบนะครับ ตัวของตรงนี้นะครับ เราจะลบตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ ลองไปดูนะครับ เราจะลบตรงนี้ออกไปหมดเลยนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับ F ขึ้นของเรานะครับ ตรงนี้ที่ทำให้วัตถุมันขยับขึ้นนะครับ F ขึ้นนะครับ จะมีแค่ F ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือแรงที่มันดึงไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะเขียนเป็น F นะครับ เท่ากับ F ลงนะครับ ทีนี้ F ลงของเรามี2ตัวนะครับ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็แทนลงไปนะครับ ก็คือ เราก็จะได้นะครับ ตัวของ F นะครับ ที่เป็นแรงเสียดทานนะครับ บวกอยู่กับ 150 รูท 2นะครับ ไซน์ 45 องศานะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็เขียนไปนะครับก็คือ F ของเรานะครับ จะเท่ากับ F นะครับที่เป็นแรงเสียดทานนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวของมิวนะครับ150 รูท2นะครับ cos 45นะครับ บวกอยู่กับ 150 รูท2นะครับ ไซน์45นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มทำให้เหมือนกันแค่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ เราก็แทนค่าตัวของ cos 45 กับ sin 45 แล้วก็ตัวมิวออกมานะครับ ตัวมิวก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ 0.5 นะครับ ตรงนี้ เราก็แทนลงมานะครับ เราก็จะได้ F นะครับ เท่ากับมิวก็คือ 0.5 นะครับ คูณอยู่กับ 150 นะครับ รูท2นะครับ cos 45 นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนรูท2นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้บวกอยู่กับ 150 นะครับ รูท2 sin 45 ก็เท่ากับ 1 ส่วนรูท2เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ตัดรูท2รูท2ออกนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เราก็จะนำเอาตัวของ 0.5 นะครับ คูณอยู่กับ 150 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 75 นะครับ ตัวนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้ F ของเรานะครับ เท่ากับ 75 นะครับ บวกอยู่กับ 150 นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ F นะครับ แรงนะครับที่เราจะใช้ดึงนะครับ ตรงนี้ เพื่อให้วัตถุขยับขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 225 นิวตันนะครับ อันนี้คือคำตอบของข้อที่ 68 นะครับ ก็คือแรง F นะครับ มีค่าเท่ากับ 225 นิวตันนะครับ ที่พอดีทำให้วัตถุขยับขึ้นนะครับ เราจะตอบข้อที่ 4 ครับ